ดีจ้าพี่น้อง สิมา ทำความสะอาดปลาจ้ะ ปลาบ่ได้ไปหา คนไปหาอยู่พุ่น แต่ว่าคนเฮ็ดทำความสะอาดอยู่นี่จ้ะพี่น้อง ปลา Hailbut จ้ะ ปีนี้บ่ได้ไปหาปลานำเพิ่นเลย ปีนี้ เพราะว่าบ่มีเรือกับของ เรือกับของขายไป บัดทีนี้บ่มีเรือนะ ก็เลยบ่ได้ไป มีแต่เพิ่นไป ไปหามาได้จ้ะ มื้อนี้ ปลา Hailbut จ้ะพี่น้อง ปลาทะเลน้ำลึกเป็นปลาน้ำลึกจ้ะ แล้วปลาตัวนี้มันจะมีสองฝั่งเลยจะเห็นบ่จ้ะ สองฝั่งมันจะเป็นจั่งซี้ ปลาทะเลน้ำลึก แซ่บเด้อพี่น้อง สิมาทำความสะอาดสิมาแล่แล้วก็แช่ ช่องฟิตนี่จ้ะ ช่องแช่แข็ง ประมาณนี้เลยจ้ะ ตัวใหญ่ นี่ยังบ่ใหญ่เลยจ้ะนี่ นี่ยังน้อยเลยจ้ะพี่น้อง ปกติเขาจะตัวใหญ่กว่านี้อีกจ้ะ นี่ยังถือว่าน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง ไปหา ไปนำเพื่อนนะ เพื่อนพาไป เพราะว่าเรือไป อาศัยเพิ่นไปนะจ๊ะ เรือกับของบ่มีเรือของขายไป ปีนี้แม่ทิพย์ก็เลยบ่ได้ไปนำ เพราะว่า ขาย ขายเรือไป ก็เลย บ่ได้ไป มันเป็น เป็นปลาเนื้ออ่อนแม่จ้ะพี่น้อง ปลาเป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาทะเลน้ำลึกเนื้ออ่อน มันจะบ่มีเกล็ดจ้ะ จะบ่มีเกล็ด และสีเขาสองข้างจะบ่คือกัน ข้างหนึ่งเป็นสีขาว ข้างหนึ่งเป็นสีดำ เนี่ยเลย ประมาณนี้จ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์ก็สิมาทำความสะอาด เพิ่นไปหามาให้แล้วก็ของก็ต้องได้เฮ็ดนะ เนี่ย มันหนักเลยจ้ะพี่น้อง ถือโดนบ่ได้ หนัก ก็ได้แต่มาถ่ายตอน ตอนอยู่นี่แหละจ้ะ ตอนหาซุปีนั่น แม่ทิพย์ได้ไปถ่ายอยู่พุ่นอยู่จ้ะพี่น้อง ได้ไปเฮ็ดคลิปวิดีโอตอนหาจั่งซั้นน่ะ ตอนหาหรือตอนเอาขึ้นจาก จากน้ำจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าปีนี้ก็คือแม่ทิพย์ว่าบ่ได้ไป บ่ได้ไป รอเอาถ่ายเอาแต่ตอนอยู่บ้านนี่แหละจ้ะ บัดนี้ก็สิมาทำความสะอาด แล่ การแล่ปลา Hailbut ก็สิแล่ออก เดี๋ยวหั่นข้างก่อน มันปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก มันต้องแยกออกเป็นสองชิ้นจ้ะพี่น้อง ใช้เวลาโดนเติบอยู่จ้ะ เพราะว่ามัน ต้องเอาแบบ อันนี้เลยจ้ะพี่น้อง เอาแบบติดกระดูก เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง เนื้อปลาแล่ออกมาแล้วนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ ประมาณนี้เลย ได้กินหลายคาบจ้ะ ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง เนี่ยจ้ะ นี่เลย บัดนี้ก็สิเฮ็ดทางนี้ แล้วก็สิเปลี่ยนข้างสินะ นี่ มึงไม่ทิพแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง เละออกแล้ว ก็สิประมาณนี้ บัดนี้ก็ เปลี่ยนทางนี้ ถ้ามันออกข้างหนึ่งแล้ว มันก็เฮ็ดบ่ยากจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตรงนี้เดียว ตรงท้องเขาเดียวก็ ตรงท้องเดียวจังสิเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เพราะมันมีไส้มีหยังนี่ นี่คือเฮ็ดออกจั่งซี้จ้ะ กะ